ขึ้นค่อมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นค่อมโกรธกันให้ตายก็ต้องยอมขึ้นค่อม
บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงโชว์รูมโชว์ฮาตอนพระเอกลิเก
เชิญเลยครับผู้จัดการ
เอาวับ
โชว์รูมของเราสะอาดสะอ้านครับ
โอ้สวัสดีครับผู้จัดการมาพอดีเลย
ไม่เห็นเช็ดเห็นขัดเลยวันนี้
พี่เน่งสวัสดี
ก็ก็ขัดเรียบร้อยแล้วครับ
ถูแล้วนะ
ถูแล้วหลายรอบแล้วครับลงแว็กลงเรียบร้อยเลย
วันนี้ถือได้ว่าเป็นวันดีจริงๆเลยนะฮะ
วันดียังไง
เพราะว่าผมนะครับผมได้พาลูกค้าเศรษฐีเนี่ยรายใหญ่นะฮะ
อืม
มาเลยนะครับผมผู้จัดการ
รวยขนาดไหนน้อง
รวยขนาดแบบว่า
รวยรวย ยังไงรู้บ้าง
ลุกกำแพงบ้านนะครับผมเหลืองอลามเลยฮะโอ้
เรียมทอง
หมามาอึใส่ครับผม
มีอีกไหมมีอีกไหม
นี่อีกไหมฮะรวยขนาดแบบว่าโอ้โห
หมาเขาเป็นไง
หมาที่บ้านนะฮะฟันเหลืองเลยครับผม
โอ้ยเลี่ยมทอง
กินคุกกี้ครับ
รวยขนาดว่า
ไอ้เหน่งไอ้เหน่งเล่นดิ
เออ
เนี่ย
รวยขนาดไหนเหน่ง
อุ้ยรวยขนาดหมาทุกตัวเนี่ยฟันเลี่ยมทองเลย
หมาเลี่ยมฟันทอง
หมาเลี่ยมฟันทอง
แล้วเจ้าของ
เลี่ยมฟันหมา
เนี่ยเล่นให้เขาอย่างนี้ บ้านเป็นไงบ้าน
โอ้โหมีไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
หน้าบ้านนี่ติดอะไร
ติดทะเล
แล้วหลังบ้าน หลังบ้านติดอะไร
เดี๋ยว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 โอ้ย
ภูเขา รวยมาก
รอเกิดแล้วกูช็อตเนี้ย
รวยมาก
รวยมากครับอาจารย์
บ้านหลังใหญ่
หลังใหญ่โตเริ่มเทิ่มเลยครับ
หน้าบ้านติดอะไร
ติดภูเขา
หลังบ้าน
แม่น้ำ
แล้วตัวบ้าน
ติดธนาคาร เฮ้ย ชักเริ่มเป็นแล้วเว้ยเฮ้ย เออมันมันก็ไม่ยากนี่หว่า
รถลาได้มีไม่รู้เท่าไหร่
ผมไม่รู้แต่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
เอามาปูมา มีอะไรบ้าง
ฮะ
มีรถ
นี่
ได้เหรอ
มาเลย
เอา
รถเขามีรถเยอะมากนะครับอาจารย์
มีรถอะไรบ้าง
รถเบนซ์รถเฟอร์รารี่ บีเอ็ม รถเก๋งรถโอ้โหอีซูซูโอ้โหรถรถถังรถไฟฟ้ารถโอ้โหมาเพียบเลย
อ่ะไปซ้อมมุกกันข้างนอกก่อน
โอเคโอเคโอเค
ออกมาให้หมดเลยไหม
ได้ได้ได้
รำคาญมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนสิ
อืม
อีซูซุบรีแม็กบลูพาวเวอร์
บูพาวเวอร์
อ่า
ลูกค้าที่โทรบอกว่าจะมารับรถน่ะ
ใกล้มาถึงแล้วครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยมาพอดีเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่โทรมาจองรถนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คนนี้ป่ะที่บอกรวยอ่ะ
คนนี้แหละผู้จัดการ
ที่บอกว่าหมาเลี่ยมฟันทองเจ้าของเลี่ยมฟันหมาเนี่ยนะ ไอเนี่ยนะ
นี่แหละ เนี่ยเรียกฟันหมาอยู่
สวัสดีครับ โอ้โหนี่ข่าวลือถึงนี่เลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะมาซื้อรถเหรอฮะ
ครับ
รับกี่คันดีครับ
ร้อยคันครับ
โอ้ ซื้อร้อยคัน
ครับผม
ซื้อไปทำอะไรนักหนา
เอาไปตากให้แห้งครับเอาไปกินหน้าแล้ง
เฮ้ยนี่รถไม่ใช่ปลาสลิดกิน
คือว่าผมไม่ได้เป็นคนซื้อหรอกครับ
อ้าว
หัวหน้าคณะผมซื้อครับ
หัวหน้าคณะอะไรอ่ะ
เป็นลิเกครับรวยมากซื้อร้อยคันนะครับ
เขาซื้อไปทำไมนักหนาเนี่ย
ซื้อแจกชาวคณะนี่แหละครับ
เฮ้ยดูแล take care เขาให้ดี
ครับผู้จัดการ
แต่มีข้อแม้ว่าเขาพูดอะไรอย่าขัดใจก่อนนะครับตามใจกันเขาขี้ใจน้อย
ได้ครับ อ้าว
แล้วเขาอยู่ไหนกัน
เขามาแล้วครับชาวคณะมาก่อนเอาชาวคณะมาโชว์ก่อน
เอาชาวคณะลิเกมาเลย
มาเล่นให้ดูก่อนครับ
ตอนนี้อยู่ข้างนอกแล้ว
มาแล้ว
เชิญเขาเข้ามาเลยฮะ
เชิญครับฉากแรกพบดาวร้ายเลย
ดาวร้ายก่อนเลย
เต็ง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 เ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีที่นั่งเหรอฮะ
เออเขาไม่มีเตียงนั่งครับ
ฮะ
มีเตียง
ลิเกต้องมีที่นั่งฮะคุณนะ
มีเตียง
ครับผม
โอ๊ย
เด็กเรียกเขาหน่อยเร็วนั่งเป็นตังนั่งเป็นตัง
เป็นตัง
เออ
โอ้ใช่
หันหน้าไปนู้น
จะมาซื้อรถร้อยคันไงวันเนี้ย
ใช่ใช่เอาใจ
ต้องยอมเขาต้องยอมเขา
อ่ามาแล้วปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
เต็ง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 
เฮ้ย
เป็นอะไร
มือกู นะ ต่างมีพูดด้วยเหรอคะต่างมีมือเหรอฮะ
เก้าอี้ที่ไหนอะมือออกมา
เออ
เข้ามาอย่างนี้ดิ ไม่ใช่กูทำให้มันดู
ขอโทษนะ
โอ้ย เต็ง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 
กษัตริย์หนุ่มใจฉกาจ มีความสามารถรอบรู้ วิญญาณสิงเข้ามาสู่ มีเลือดนักสู้เข้มข้น องค์จอมกษัตริย์ใจกล้า มีนามว่าฟ้า คำรน
เต็ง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 
ตัวเราเองมีนามอยู่แล้วฟ้าคำรนมีเสด็จพ่อเสด็จพ่อก็มาตายมีเสด็จแม่เสด็จแม่ก็มาตายมีหนำซ้ำมีแชร์หนึ่งมือแชร์ก็ดันมาตาย วันนี้จะเดินทางไปเมืองพระผู้มั่นเพื่อไปอภิเษกสมรส ผมลา
เต็ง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 
และแล้วเจ้าชายก็เดินทางไป หาคู่มั่น หากต่อไป นำท่านมาพบกับ
ผู้จัดการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนางเอกจะออกเลยนางเอกให้ดูนี่นางเอกให้ดูนี่นี่นี่นางเอก
เอาเงินผมไปซื้อตังค์มาได้ป่ะ
ดูนางเอกก่อน
นางเอก ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกเอามาให้ดู
นางเอกออกที่หลัง
เออเต็ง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 
พระเอกหน้าโยก คังคกทอง สวยงามมากฉายายิ้มกว่าตลาด
กษัตริย์หนุ่ม ใจฉกาจ มีความสามารถรอบรู้วิญญาณสิ่งเข้ามาสู่ มีเลือดนักสู้เข้มข้น กษัตริย์หนุ่มใจกล้า มีนามว่าฟ้า คำรณ
เต็ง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 
ข้าพเจ้าเองทรงพระนามอยู่แล้วว่าเจ้าชายฟ้าคำรณ มีพ่อพ่อก็มาตาย มีแม่แม่ก็มาตาย มีหนำซ้ำมีแชร์อยู่หนึ่งมือแชร์ก็มาตาย พรุ่งนี้จะเดินทางไปหาพระผู้มั่นเพื่อทำการอภิเษกสมรส สมรส ลา
เต็งเต็งเต็ง ต่อไปพบกับพระเอกตัวที่สาม ทำไมนี่เขานั่งยากจังเลยเนี่ย อะไรอะไรอะไรอ๋อเขานั่งไม่เหมือนใคร
พระเอกนักรำ
กษัตริย์หนุ่มใจฉกา
จเยอะ
มีความสามารถรอบรู้ วิญญาณสิงเข้ามาสู่ มีเลือดนักสู้เข้มข้น ประกอบกษัตริย์ใจกล้า มีนามว่าฟ้าคำรณ
เต็ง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 
ข้าพเจ้าเองมีนามว่าฟ้าคำรณมีเสด็จพ่อก็มาตายมีเสด็จแม่ก็มาตายมีหนำซ้ำมีแชร์อยู่หนึ่งมือตายวันนี้จะเดินทางไปเมืองพระผู้มั่นเพื่อทำการอภิเษกสมรส
เต็ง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 
อะไรเนี่ย
มึงตีกูทำไมเนี่ย
มันมาร้องปาดหน้าอย่างนี้จะร้องยังไงอ่ะ
กูจะถามมึงมากกว่ามึงอะไร
ทำไมอ่ะ
ลิเกบ้าอะไรออกมาสามตัวร้องกรเดียวกันหมดเลย
ร้องอะไร
ไอ้นั่นกับฟ้าคำรนไอ้นี่กับฟ้าคำรนมึงออกมากับฟ้าคำรน
ผมเนี่ยฟ้าลั่นเฮ้ย
ฟ้าลั่นมึงจะร้องยังไง
องค์กษัตริย์ใจกล้า มีนามว่าฟ้า ลั่น
นี่สัมผัสนอกสัมผัสในเลยครับ
ไม่จบเลย
มันสั้น มันสั้นมากเลยอ๋อนี่ฟ้าลั่น
ครับผมท่านผู้มีเกียรติครับ นะอะไรอะ
ตังตัง
นางเอกออกมาเมื่อไหร่อะ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
ออกใกล้แล้วนะโอเคขอนำท่านไปพบกับผู้นำทีมงาน
เออ
ณช่วงโอกาสต่อจากนี้เป็นต้นไป พบกับ สอนเขียว ปั๊มเจ็ดครับ
ติ๊งเต็งติ๊งเต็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 ง
ส่งสำเนียง เสียงหวานแวว
ปะทิงโบ
เอกชัยมาแล้ว
สะทกสะทก
แฟนจ๋า
ปะทิง
ผู้นำผู้นำ
ไม่ทันลุกเลยสุดก่อน ลุกไปไหนไม่ได้
ให้เป็นไรวะตั๊ก
นี่หัวหน้าคณะจะขัดใจนะครับ
ในเมื่อข้าพเจ้าเดินทางมาถึงณสถานที่แห่งนี้แล้ว ข้าพเจ้าเองก็มีความรู้สึกว่ากลุ้มอกกลุ้มใจเป็นอย่างยิ่งวันนี้จะเรียกเหล่าเสนาทั้งหมดเข้ามาเฝ้าอ้าวทางอาหารทั้งหลาย
แล้วแล้วเหล่าเสนาก็เข้าเฝ้า
อาหารเดินทางมาถึงแล้วไหมค่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอาต้องชวนมเหสีออกมาด้วยนะ
มานั่งมานั่งนี่
เอา
มานั่งด้วยกัน
มานั่งมาลูก
นั่งนั่งนั่ง
เจรจากับเสด็จพ่อเอาเสด็จพ่อไปยืนฝั่งนู้นถามลูกที่ไปไงมาไง
เจ้าคิดยังไงเหรอลูกฮะ เจ้าคิดยังไงเจ้าบอกพ่อ
การจะเลือก
ว่าในเมืองนี้การจะเลือก
ไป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 
แหมแหมพอผู้หญิงนางนี่ไม่บ่นสักคำเลยนะคะพี่ตั๊กเป็นไงล่ะคะร้อนไหมล่ะนั่น
คิดนิดหนึ่งสิคิดนิดหนึ่งสิคิดถึงฉันนิดหนึ่งใครเขาดึงอารมณ์เธอให้โคร